กะถากับไม้หมกอีกยังวะหมกกะต้มกะต้มเออหมกข้าวต้มเออต้มข้าวต้มแบบนี้เด้อไผ่กะไม้เลยเนาะบูได้ยินกินวากินย่างคือแปลว่าแป๊กๆกินสุดท้ายก็ไผ่ไม้หม้อจ่ายฮะแล้วก็ชุกเป็นคุณต้มเนาะคอยไปได้ต้ม จุกตจุกจังให้ในอย่างลงไปเนาะอันนี่ก็ไยไม่ต่างคนต่างเดอแก็เป็นน้เลยนะปิดคอยก็ลืมปิดบันนี่คอยพึ่งพึ่งสีอัดลิดอยู่ว่าสีดังแไหม้ไพมเนาะสิตื่นก็ตื่นมดบนี่ขอแล้ว บายดีสาวานลาวชื่ ชิเนคต้องสนับสนุนล้เนาะกันจอยตูนั่นกับมี่ไปอนอยู่กับไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ับน้องสามคนไม่ไดบุมี่บี่ับพ่อเลยสบายดีสบายดีสบายดีทเอาอไรกันไปยอืม พูดลาวก็ได้เอาลายก็ได้เอาลายก็ได้ก็บอกเขาไปดีว่าชื่ออะไรมาจากไหนมาทำงานอยู่ที่ไหนมาได้กี่ปีละ เกือบ6ปีแล้วกลับบ้านบ่อยหรือเปล่าไม่บ่อยอ๋อไม่มีการกลับบ้านโม่รวยกัตตาโอ้ยกลับได้เนี่ย

ສາວ